สวัสดีครับ อัศวินสีส้มขอบิดนะครับ หรือว่าทีมอบตบ้านค้อนะครับ ยูสิบสี่สิบห้านะครับ อ่าเคสนี้นะครับจะได้มาทำการแก้ปัญหาให้กับนักฟุตบอลนะครับ คือเจ้าเว้นนี่นะครับ อ่าซ้อมมาตั้งแต่ปปสามแล้วนะครับ การเตะบอลการจับบอลนี่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เราก็เลยมีการประชุมกันว่าเขามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเรามีการแก้ปัญหาให้กับเด็กแล้วนะครับ อ่าอย่างเช่น อ่าโต้นี่แก้ปัญหาอะไรนะ การจับบอลนะครับ ไอ้โนเกีย
เตะบอลครับ
แปรบอลนะครับไมบอล
พลิกบอลครับ
อ่าการพลิกบอลนะครับสามคนเราแก้มาแล้วนี่ เว้นอย่าเป็น เคสที่สี่นะครับ แล้วก็จะมีเคสของหลายๆคนที่เขามีปัญหานะครับ เราจะแก้ไขให้นะครับ เราประชุมก่อนแก้ไขให้ อย่างเช่นเคสของไอ้ไอ้เว้นนี่นะครับ ปัญหาของมันก็คือ เตะบอลไม่แรงจับบอลไม่ดี เราไปนั่งคุยกันแล้วนะก็เจอปัญหา อ่าแบบนี้นะครับ เจอปัญหาแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวดูการจับบอลของโอเว่นก่อน ก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็สอนบอกว่าเวลาจับบอลนะครับ เก่งแล้วก็กระแทก อ่าเก่งแล้วกระแทกบอลให้อยู่นะครับ สงสัยเจ้าเว่นน่าจะจำไว้นะครับ แต่ว่าบังเอิญ ตอนที่จับบอลน่ะไม่มีการอ่ายืดหยุ่นนะครับ ดังนี้นะครับเจ้าเว่นนะครับ เราที่เราเคยดูมาเอาเว่นมาเตะมาปั๊บเก่งปั๊บ เขาไม่มีการผ่อนนะครับเขาไม่มีการผ่อนมันเลยทำให้เวลาเตะจริง ๆ นี่ เตะจริง ๆ นี่เขาจะจับบอลมักจะลอยโด่งขึ้นนะครับ อ่า เอามานี่เขาเขาแก้แล้วนะครับ ที่ที่มาทำนี่เขาแก้แล้วนะครับ ส่วนที่ไม่แก้เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นมาเก่งปั๊บ นี่เขาจะทำแบบนี้ขาขาเขาจะแข็งไว้เลย เก่งขาไว้เลย โดยที่เวลาไปสัมผัสบอลเนี่ยเขาไม่มีความยืดหยุ่นนะครับ อ่าเตะมาเว้นเตะมาเขาเลยแก้ให้เขา อ่าแก้ให้โอเว่นแล้ว อ่านี่คือแก้ให้เขาแล้ว ทีนี้มันมันสลับกันนะครับ ทีนี้ จับบอลเขาเขาทำเก่งแล้วผ่อน แต่ว่าเวลาเตะนี่ เขา เก่งตลอดนะครับ เก่งตลอดคือเขาไม่ผ่อน เตะบอลมันต้องผ่อนแล้วก็เก่ง อ่าเตะมานะครับ อ่ะ ตอนที่ตอนที่ตอนที่เขาเตะบอลให้มันแรง แต่ว่ามันไม่แรง เขาเก่งเขาเก่งไปปั๊บ ก่อนที่เตะเนี่ยเขาเก่งเลย เขาเก่งไปปั๊บเวลาไปถึงฟุตบอลปั๊บเขาผ่อน มันทำให้บอลเขายิงไม่แรงนะครับ ทีนี้ก็เลยมีการเปลี่ยนให้เขานะครับ เอาเว้นเตะมานะครับ คือให้เขาผ่อนเข้าไป ผ่อนเข้าไปเวลาถึงฟุตบอลนี่ให้เขาเก่งนะครับ นี่คือวิธีการแก้ โอเว่นเลยเตะบอลแรง เดี๋ยวนี้เนาะ โอเว่นเตะบอลแรงแล้วเพราะว่าเราแก้ไขให้ เทคนิคก็คือ อของเว่นนะครับ เทคนิคก็คือเวลาจะจับบอลนะครับ ให้เกร็งก่อนแล้วค่อย ผ่อนเวลาจับบอลเวลายิงให้ผ่อนแล้วก็ให้ เก่งนะครับ นี่คือวิธีการแก้เขานะครับ ก็สำเร็จนะครับ โอเว่นแก้ไขพอใจไหม พอใจนะครับ นี่คือเราจะดูเด็กๆเป็นรายบุคคลไปแก้ไขให้นะครับอัศวินสีส้มคอวิทนะครับ